หลังจากเปิดสวิตช์ระบบห้องประชุมแล้ว ให้กดปุ่มเปิดจอ Touch Control รอสักครู่เพื่อให้ระบบเชื่อมต่ออุปกรณ์ จากนั้นไปที่เมนูสัญลักษณ์ 3 ขีดบนด้านซ้ายมือ กดที่ปุ่ม Yes เลือก Express Mode กด Next และกด Next อีกครั้งครับ จากนั้นเลือก Control เลือก KT107 ที่มุมบนด้านขวา ระบบ Control จะทำการเชื่อมต่อกับจอและพร้อมใช้งานครับ กรณีระบบ Touch Control ไม่เชื่อมต่อกับจอ ให้ตรวจสอบว่า Wi-Fi ของห้องได้เชื่อมต่อหรือไม่ โดยไปที่ปุ่ม Setting จากนั้นเลือก Wi-Fi ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของห้อง จากนั้นกลับไปที่ไอคอนของ Kramer Control อีกครั้ง ถ้าโปรแกรมค้างให้ทำการเคลียร์แอปทั้งหมด จากนั้นไปที่แอป Kramer Control อีกครั้งครับ เลือก Express Mode กด Next และกด Next อีกครั้ง กดที่ Control จากนั้นเลือก KT107 ที่มุมบนด้านขวามือ ระบบ Control จะทำการเชื่อมต่อกับจอและพร้อมใช้งานครับ ถ้าต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม สามารถติดต่อ IT Service and Support ได้ตลอดเวลาเลยครับ ขอบคุณครับ